มันอาจจะช่วยได้ในช่วงสั้นๆ ยอมปิดแรงๆกระแทกเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันแนบมันแน่นขึ้น แต่ระยะยาวคือยางเสียหายทั้งฝั่งของประตูและฝั่งของตัวถัง แล้วก็ที่สุดแล้วไอ้ชิ้นยางที่เสริมเข้าไปเนี่ยมันก็จะแข็งตัว
บนโซเชียลแชร์วิธีลดเสียงรบกวนที่เกิดขึ้นภายในรถยนต์ เช่นพ่นซุ้มล้อ และเปลี่ยนยางขอบประตูหากมีการเสื่อมสภาพ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์เรามาคาดเข็มขัดข้อมูลส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ วิธีลดเสียงรบกวนที่เกิดขึ้นในรถยนต์แบบที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
จริงครับ มีบางข้อที่ไม่จำเป็นด้วย เรียกว่าเกินความจำเป็นไป ก็สามารถแชร์ต่อได้ครับ
วิธีที่ 1 พ่นซุ้มล้อช่วยลดเสียงรบกวนได้จริงไหมครับ
อันนี้พอพ่นแล้วเนี่ยสามารถป้องกันได้จริงครับ การพ่นนี้จะช่วยป้องกันได้ไหม ป้องกันได้แค่เสียงจากส่วนหนึ่งของชิ้นส่วนของตัวรถเท่านั้นครับ แล้วถ้ามีวัสดุปิดแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องพ่น ถ้ามีแผ่นที่ไม่ได้เป็นวัสดุที่เป็นผิวพลาสติกที่เป็นเหมือนพรมนิ่ม แต่ว่าเป็นกาดที่เป็นรูปแบบของพลาสติกปิดอยู่ แบบนั้นก็ไม่จำเป็นต้องพ่นอีกเหมือนกันครับ
วิธีที่ 2 ติดยางกระดูกงูเสริมตามขอบด้านในของประตูรถยนต์ก็ช่วยลดเสียงรบกวนได้จริงไหมครับ
อันนี้มันน่าจะสามารถช่วยได้กรณีที่ยางเดิมเสื่อมสภาพ แต่ถ้าเกิดยางเดิมไม่ได้เสื่อมสภาพมันถูกออกแบบมาให้แนบระหว่างตัวถังกับฝาประตูบานประตูที่ปิดเข้าไปอยู่แล้ว ถ้าเราไปเสริมแสดงว่าเราไปกดให้มันแน่นมากกว่าปกติ ประตูอาจจะปิดได้ยากครับ ส่วนที่2ก็คือเราอาจจะเป็นการติดชิ้นยางที่ราคาถูกๆ แต่ไปกดทำให้ยางกระดูกงูหรือยางขอบประตูยุบเปลี่ยนทรงเสียหายได้ มันอาจจะช่วยได้ในช่วงสั้นๆยอมปิดแรงๆกระแทกเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันแนบมันแน่นขึ้น แต่ระยะยาวคือยางเสียหายทั้งฝั่งของประตูและฝั่งของตัวถัง แล้วก็ที่สุดแล้วไอ้ชิ้นยางที่เสริมเข้าไปเนี่ยมันก็จะแข็งตัวเพราะมันมีความยืดหยุ่นหรืออายุการใช้งานที่แตกต่างจากยางมาตรฐานของโรงงานครับ
แล้วการติดยางเสริมกันเสียงตามขอบประตูด้านนอกรถยนต์ช่วยลดเสียงรบกวนได้ด้วยไหมครับ
อันนี้ยิ่งหนักเลยนะครับ ทรงยางที่เหมือนกับคล้ายๆจะเป็นกระดูกงูที่ติดอยู่ขอบด้านใน แต่ว่าติดที่ขอบด้านนอกประตูเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวยางพวกนี้เนี่ยพอใส่เข้าไปปุ๊บตรงส่วนที่ปลายก็จะหยอดน้ำยาทำให้มันแน่นมากขึ้น หรือการใช้งานพอมันเริ่มแข็งกรอบขึ้นมาด้วยประสิทธิภาพหรือคุณภาพของตัวยางเนี่ยที่ไม่ดีมากนัก เขาก็จะเบียดเสียดสีกับตัวสีผิวของตัวถังทำให้สีถลอก แล้วก็มีโอกาสหลุดลอกล่อน แล้วก็เสียหาย ถามว่าช่วยลดได้ไหม จริงๆแล้วถ้าเกิดยางที่อยู่ภายในด้านประตูที่อยู่ด้านในร่องนะครับ ตรงจุดที่มันถูกกดทับแนบกันเนี่ยดีมีคุณภาพอยู่ ประตูไม่ได้ตกไม่ได้หลวมเข้ารูปทั้งหมดเนี่ยเจ้ายางชิ้นนี้แทบไม่มีประโยชน์หรือความสามารถในการที่จะลดเสียงลงได้เลยครับ
วิธีที่ 3 เปลี่ยนยางขอบประตูรถยนต์หากมีการเสื่อมสภาพช่วยลดเสียงรบกวนได้จริงไหมครับ
จริงครับ ข้อนี้เนี่ย เหตุผลเพราะว่ามันเป็นจุดที่ผู้ผลิตออกแบบดีไซน์มาเพื่อที่จะซีลเรื่องของอากาศที่จะผ่านเข้าไปภายในห้องโดยสารแล้วก็อีกจุดประสงค์หนึ่งก็คือเรื่องของลมเนี่ยแหละครับการเกิดเสียงต่างๆนะครับที่มันจะผ่านตัวช่องแกบของร่องบานประตูต่างๆแล้วจะผ่านทะลุเข้าไปข้างในได้เนี่ยซีลยางต่างๆเหล่านี้เนี่ยช่วยลดเสียงที่จะเกิดขึ้นได้แต่อย่างที่บอกครับเสียงจริงๆส่วนที่ทำให้เราได้ยินมากที่สุดคือผิวของวัสดุนะครับตัวผู้ผลิตที่ต้องการลดเสียงจริงๆเขาเลยทำให้วัสดุของกระจกมีความหนามากขึ้นจะทำให้ผิวพื้นที่ที่รับเสียงทั้งหมดเนี่ยมีฉนวนในการป้องกันเสียงที่จะผ่านเข้ามาเพราะฉะนั้นไอ้ยางเส้นเล็กๆอันนี้มันเป็นส่วนประกอบป้องกันลมผ่านเข้าไปเท่านั้นเองการที่จะไปพยายามแล้วก็บอกว่ามันจะช่วยลดเสียงถ้ากระจกทั้งบานเรายังบางมีความบางอยู่หรือช่องดีไซน์ตัวรถช่องกระจกมองข้างของเรารีดลมมาแล้วก็เกิดเสียงอยู่เกิดจากขั้นตอนตั้งแต่ดีไซน์เลยอย่างเงี้ยการทำเหล่านั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับที่จะทำให้เสียงลดลง
วิธีที่ 5 หากเสียงนั้นมาจากยางรถยนต์ให้เปลี่ยนยางเส้นใหม่ที่แก้มหนาขึ้นจริงไหมครับ
ข้อนี้จริงครับ แก้มหนาขึ้นการเปลี่ยนยางรถยนต์ใหม่ก่อนถ้ายางเริ่มมีเสียงดังขึ้นมาแล้วเนี่ยแสดงว่าเนื้อคอมพาวของยางมีความแข็งมากกว่าปกติแล้วครับแก้มยางไม่ใช่ส่วนที่บอกว่าเราเปลี่ยนยางใหม่แล้วแก้มสูงแล้วจะเงียบถ้าดอกนั้นมีร่องหรือว่าดีไซน์ที่ไม่ได้เน้นเรื่องการเก็บเสียงนะครับเพราะฉะนั้นก็จริงๆเปลี่ยนยางใหม่ขนาดแก้มที่สูงมากขึ้นก็จะช่วยซับแรงสั่นสะเทือนสะท้านได้ดีขึ้นและก็ลดการเกิดเสียงขึ้นเล็กน้อยแต่ดอกยางก็มีส่วนด้วยครับเพราะฉะนั้นก็เลือกควบคู่กันทั้งความสูงของแก้มและก็ดอกยางครับ
และวิธีสุดท้ายหากเกิดเสียงรบกวนคล้ายๆเสียงลมให้ถอดกันสาดออกจริงเหรอครับ
ถ้าต้นเหตุเกิดจากกันสาดเอากันสาดออกก็น่าจะช่วยได้ครับ <laughs> แต่อย่าลืมนะครับว่าจริงๆเจ้ากันสาดนี้เนี่ยช่วยนะครับป้องกันลมเวลาที่รถยุคก่อนครับเวลาเขาต้องการแง้มกระจกลงมานิดนึงโดยที่ไม่ให้ลมตีเข้ามาภายในรถเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีกันสาดอยู่ถ้ากันสาดไม่ได้ตรงรุ่นบางครั้งทำให้เกิดเสียงจริงครับถึงกันสาดตรงรุ่นแต่ว่าเป็นยุคเก่าๆมากๆเป็นทรงเหลี่ยมๆที่ไม่ได้ลู่ลมบางครั้งก็เป็นต้นเหตุของเสียงได้ด้วยเหมือนกันไม่ยากครับเราทดลองเดี๋ยวนี้มีน้ำยาที่เป็นสเปรย์ลอกกาวนะใช้น้ำยาลอกกาวพ่นก่อนแล้วก็ดึงออกแล้วก็ลองขับด้วยความเร็วเท่าเดิมดูถ้าเกิดเสียงมันลดลงเราก็เอาเขาออกไปครับแต่ถ้าเกิดเอาออกไปแล้วเสียงยังเหมือนเดิมแล้วเราได้ใช้ประโยชน์จากวินชิลหรือกันสาดตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะติดกลับเข้าไปได้เหมือนกันครับ
ดังนั้นสรุปแล้ววิธีลดเสียงรบกวนที่เกิดขึ้นในรถยนต์แบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ก็ประเด็นนี้เรียกว่ามีจุดที่ถูกต้องนะครับแต่ว่ามีหลายข้อต้องระมัดระวังแล้วก็ทำอย่างถูกวิธีนะครับถ้าต้องการแชร์ถึงวิธีการสามารถแชร์ได้ครับแต่ควรมีข้อแนะนำในหลายๆหัวข้อครับ
หลากหลายกลวิธีในการดูแลรักษารถยนต์อาจมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป ดังนั้นควรศึกษาให้ดีและเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลากหลายตอนได้จาก playlist ชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์